สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเลขวิ่ง สอง ตัว สาม สูตรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นสูตรเก่านะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ ที่เราให้ เลขวิ่งไว้ที่สองนะครับ เพราะสองสูตรชนกันที่สองนะครับ ผลรางวัลออกหก ขออภัยนะครับ ผลรางวัลออกหนึ่ง ห้า สอง สอง หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งก็มาครบ หนึ่งกับสองนะครับ นี่นะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับ ได้สองกับสามนะครับ ก็มาเลขสองนะครับ ก็ยังเดินต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรวิ่งสองตัวนะครับ แต่ใน งวดนี้นะครับจะเพิ่มให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ เพื่อจะหาตัวที่นำมาประกบกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับสำหรับสูตรที่สามนะครับ เราก็มาคำนวณในสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ผลรางวัลออกหนึ่ง ห้า สอง สอง หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งของเรานะครับ ใช้หลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักหน่วยล่างบวกแปดคงที่นะครับ เราก็ได้ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ สามบวกแปดคงที่ก็ได้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้เลขวิ่งบนล่างนะครับหนึ่งกับสองนะครับ ได้ตัวเดิมนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่ง สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ก็ไปไล่ทำย้อนดูนะครับ สูตรก็เดินมาตั้งแต่ลงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งวดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่เก้านะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสองนะครับ เป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับ มาดูสูตรที่สองกันต่อนะครับ สูตรที่สองก็เก้างวดนะครับ สูตรที่สองนะครับ ใช้หลักสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่เราก็ได้สามกับสี่นะครับสำหรับสูตรที่สอง ทั้งสองสูตรไม่ชนกันนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสองนะครับ สูตรที่สองได้สามกับสี่นะครับ เราก็จะจับประกบกันก่อนเลยนะครับ ก็ได้หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นะครับ สอง สาม และสอง สี่นะครับ เป็นหนึ่งชุดนะครับ ทีนี้เราไปดูสูตรที่สามกันนะครับ สูตรที่สามก็เดินมาทั้งหมดแปดงวดนะครับ จากเก้างวดนะครับ หลุดไปหนึ่งงวด ก็ลองดูนะครับ สูตรที่สามนะครับ เราใช้ระยะเวลาระยะทางเดินของสูตรเท่ากันนะครับ งวดแรกนะครับจะได้สามกับสี่นะครับมาสามนะครับ งวดที่สองได้แปดกับเก้านะครับหลุดนะครับ งวดที่สามได้สี่กับห้ามาสี่ งวดที่สี่ได้สองกับสามนะครับมาสอง งวดที่ ห้านะครับมาห้าได้ห้ากับหกนะครับมาห้า งวดที่หกนะครับ ได้แปดกับเก้านะครับมาเก้า งวดที่เจ็ดนะครับได้สองกับสามนะครับมาสอง งวดที่แปดนะครับ ได้ห้ากับหกนะครับมาห้า งวดใหม่นะครับได้แปดกับเก้านะครับ วิธีคิดนะครับเราก็จะใช้หลักสิบบนนะครับบวกสามคงที่นะครับ ห้าบวกสามก็ได้แปดกับเก้านะครับ ทีนี้นะครับแปดกับเก้าไม่ชนกันนะครับกับสองสูตรแรกนะครับ นี่นะครับเราก็ใส่แปดกับเก้าเข้าไปนะครับ ก็แปด หนึ่งนะครับแปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง ก็นะครับ แปด สาม แปด สี่ นี่นะครับก็จะเป็นชุด สองตัวบนล่างนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สี่นะครับแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่นะครับ สมมุตินะครับถ้าเดินทั้งหมดสามสูตรนะครับเราก็ลองจับสามตัวกันนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง สาม แปดนะครับ หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สอง สาม แปด สอง สาม เก้า สอง สี่ แปด สอง สี่ เก้านะครับ และถ้าใครรับชมจากงวดที่ผ่านมานะครับ เรามีสูตรเลขวิ่งสองตัวอีกหนึ่งสูตรนะครับ วิธีคิดก็จะใช้ทั้งหมด หกตัวนะครับมาคำนวณนะครับนี่นะครับ ได้สี่กับห้านะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับได้สี่กับห้า เพราะฉะนั้นนะครับสูตรนี้ชนที่เลขสี่นะครับเราให้เน้นไปที่เลขสี่ ดูนะครับว่าจะมาหรือไม่นะครับเน้นไปที่เลขสี่นะครับ นี่คือการจับชนนะครับตัวเด่นมาชนกันนะครับ ส่วนจะมาหรือไม่นั้นก็ต้องรอลุ้นพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับไล่ดูสูตรกันเลยนะครับ สูตรที่สอง สามกับสี่นะครับสูตรที่หนึ่ง หนึ่งกับสอง และสูตรที่สามนะครับ แปดกับเก้านะครับ และสูตรที่สี่นะครับสี่กับห้า ก็ ไล่เช็คดูกันนะครับ เราจะเน้นวิ่งรูทที่สามกับสี่นะครับ เน้นสามแปด สามเก้านะครับ ครับก็ ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ